<chuckles> จริงโอ้โหแล้วโอ้โหโรงเรียน
โอ้ยโรงเรียนมิชวิดว่ะ
สุดยอด โอ้โหแล้วเอา perk อะไรมาเนี่ย
โอ้โห ฆาตกรมันล็อกเครื่องด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โหโทเทมไฟสุดยอดเอาไปตีทีเดียวล้มไป
พี่เอามา 3 perk ว่ะทำ challenge ว่ะ
โอเคฮะผมจะรอ ผมเจอโทเทมไฟตั้งแต่ต้นเกม
บังให้หน่อยเพื่อน
ตีที
แป๊บนึง
เออ easy
สวย เสียงดีมากเลยค่ะโอ้ คุณเฟรม ผมว่าคุณเฟรมต้องโดนพักใจทำของหรืออะไรสักอย่าง
ฮะ อะไรอะ
กับต้มไก่อีกคนนึง เขาบอกว่าเสียงดีมาก
อะไร เสียงดีหมายถึงอ๋อ <laughs>
อุ้ยเชี่ยตกใจไอ้ที่เมื่อกี้ไงผูกใจเจ็บไง
เราเอง
เขาบอกเสียงดีมากว่ะ เกินไปนะเกินไปนะ สองคนเนี้ยเกินไป
<chuckles> โดนทำของเฉย
ฆาตกรตัวอะไรวะ ไม่เสียงใกล้
เดอะแท็ปเปอร์เดอะแท็ปเปอร์
แท็ปเปอร์อย่างนั้นเหรอ
ได้แล้วฮะ
มึงก็มาสิวะไอเวนเอ้ยไม่ได้เอาตันตู้มาลืม <laughs> ชิบหายละ ทำไมหัวใจมันใกล้จังวะไม่เห็นตัว
ผมบอกแล้ว The Trapper นะมันใส่แบบว่า เพิ่มเสียงหัวใจ
เตะฟักทองไปก่อน
คือไฟไม่มีใครปั่นเลยเหรอ
ไม่มี หาเครื่องปั่นไม่เจอ
อ่าเรียบร้อย The Trapper จริงด้วยเหรอวะเนี่ยพูดเล่นนะเนี่ย
สวยงาม
อุ้ยโอเคสองทีหลุด
สวยงามไปครับน้องๆ มันเก็บแท็บเองไม่ได้แล้วนี่
เฮ้ยเรียบร้อย
สโนทิว อะไร
ตายแล้วโอ้โห
อะไรเนี่ยทีม
อุตส่าห์พูดเล่น
อะไรเนี่ยทีมเอาที่เอากูว่าไม่ใช่ละ
<laughs>
กูว่าไม่ใช่ละ โยนละผมโดน3คนนี้โยนว่ะทุกคน
โอ้โหโอ้โหห้อง VIP
พักใจมันพาเพื่อนมานะพัก
สวยงาม
<laughs> ใจมันพาเพื่อนมาทุกคน
<chuckles>
โอ้โหบาร์บีคิวมาขึ้นมาหากูอีก
ผมพูดเล่นว่าเป็น Trapper อะไรกันครับเนี่ย
แล้วมันมองไม่เห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ฮะมันไม่สังเกตเลยสักนิดเดียว
แสดงว่า แล้วแพทใหม่มันแท็บมันกลางเองป่ะหรือยังไง
เอ่มไม่นะผมว่าไม่
แต่คือมันเก็บแท็บไม่ได้แล้วใช่ไหม คือวางตรงนั้นก็คือวางเลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ผมว่าใช่
แท็บเปอร์ หนึ่งเครื่องในเวลาอันสั้น
เป็นไงหนึ่งคนหนึ่งเครื่องผมแกะกะเอาไว้หมดแล้ว
เฮ้ยเตะฟักทองก่อน
คือมันดักหน้านี้ไม่ได้นะแท็ปเปอร์นายจะดักหน้านี้ไม่ได้
มันเฝ้าเหรอ
ใช่แล้วฮะ
อุ้ย
โอ้โหเพื่อนนายจะใจอะไรขนาดนั้น
เราจะใจไปกับเพื่อนด้วยกัน โอ้โหดูเขาวางแถบ อ่ะมันวางทิ้งไว้สองอ่ะ ไม่บอกกูเลย
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ไม่บอกกูเลย
เกิดอะไรขึ้นฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นฮะ
พี่เห็นมันวางอยู่ตรงบันไดสองอันคิดว่าข้างล่างไม่มีไอชิบหาย
สุดจริงไงตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาว่ะเพื่อนมาว่ะ
สวย
โอ้เพื่อนเราไม่มีโฟโล่
ดึงกันเป็นวงกลมดึงกันเป็นวงกลม
<laughs>
สวย
ถ้าอยากไปทันเหี้ยจัง
ก็หนีไปก่อนแล้วกัน ไม่โดน ตายยากแบบไม่มีอีโก้
ร้อย <laughs> เรียบร้อย
ตายยากติด
เหลือคนเดียว
ตายยากติดอันนี้ด้วยนะติดไม้ อุ้มกูสิ
เตรียมกดออกเกมดีกว่าให้ฆาตกรไม่ทำ quest
อุ้มกูสิฆาตกรถ้ามันจำเป็น
นี่บัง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  เฮ้ยมันเก็บได้ มันเก็บได้
ฮะ
มันเก็บแท็บได้
ประมาทเหรอประมาทเหรอมานี่มานี่มาเอ้ยเพื่อนใจเย็นดิอย่าพึ่งดิ
มันเก็บแท็บได้ไม่ความว่าไงหมายความว่าไง
มันแฮก
เรียบร้อย มันลืมอัพแพดแน่ๆเลยมันลืมอัพแพด
มันแฮก
<laughs> มันแฮก
มันแฮก ฆาตกรมันแฮก
โอ้โหแต้ม6,000โอ้โหเหลือเชื่อ
จะรอไปช่วยเพื่อนแบบไม่มีอีโก้ มันไม่ขึ้นมาเลยเหรอเนี่ย โอ้โหฆาตกรตัวนี้
มันทำอะไรอยู่เนี่ย
มันไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
มันเซตแท็บอยู่บ้าง
โอ้แล้วเพื่อน ก็ทิ้งเลยไง
มีคนปั่นไฟแล้ว
อย่าพึ่ง เรายังไม่หมดหวังเพื่อน อยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ไป อย่าพึ่งโยน อย่าเหยียบแถบนะมึง แล้วทำไมมันเก็บแถบได้อะงง
มันกลับมา <laughs> มีการรอ
ไปเพื่อนหนีไปก่อนเข้าตู้ไปหนึ่งสเต็ป ก็มาดิว่าไอเวน
เอ้าไม่ตาม หรอ เฮ้ยเพื่อนเจอโทเทมไฟกันบ้าไปแล้ว
มาสิ มันมีโทเทมไฟอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ
นั่นสินะ
ก็มาสิเวน นี่ มาสิวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาสิวะมันเข้าทางอื่นได้ป่าวะ
เอ้ามัน เดินตู้อะมันเดินผ่านตู้เพื่อนไปเลย
เฮ้ย เครื่องอีเวนต์ขอปั่นซะหน่อย ขอปั่นเครื่องอีเวนต์ทำ quest ฝากพักใจแบกคุณแทนนี่ด้วยโอ้โห
<laughs>
โอ้โห ยังกล้าพูด
<laughs>
คุณเฟรมยังกล้าพูด
<laughs>
คุณเฟรมเห็นอะไรไหมมุมทางซ้ายเนี่ย
ผมแบกไปแล้วเครื่องหนึ่งไง
โอ้โห
<laughs>
คุณเฟรมว่ากล้าพูดว่ะ
<laughs>
กูว่าคุณเฟรมนี่หน้าม้าพักใจชัวร์
<chuckles>
100% ครับ รูปเกมถือว่าดูดีนะพอไม่มีพักใจ
โอ้โหจบแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าฆาตกรน่าจะเห็นว่าไอ้นี่มันดังดังที่สุดในกลุ่มก็เลยฆ่าเลย
อ๋อ เอาเพื่อนไปไหนวะอย่ามาแย่งไม้นี้นะกูนะไอเวน เพื่อนแม่งอย่างกลัวเลยเพื่อนจากเพย์4ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะไอ้สโนเทลหรือเปล่า
สโนเทลหิวให้หน่อยเพื่อน เพื่อน
<laughs> แอบอย่างนั้น
เพื่อน <laughs>
อีกคนปั่นเสร็จแล้ว
สวย บอกเลยว่าเกมนี้เราจะชนะนะเมื่อไม่มีพักใจ
เย่ ไกลมาก
เออทำไมเสียงมันใกล้จังวะ
อ่าเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย อีสโนนี่รอออกหลุมแน่นอนเลยเนี่ย
เป็นแบบนี้
อุ๊ยเจ้าจ้า ยังก่อนไอ้หนุ่ม
อุ้ยเอาว่ะ ยกไม้
ยาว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 พักไหม เออจะหลอกมันซะหน่อยมันไม่หลงว่ะ
จบแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
ตายชัวร์
ไม่มีตายไม่มีตาย
เอาแล้ว
จังหวะนี้ยังมี
ตายอยาก
ไม่ตายยากด้วย
อะไรจะขนาดนั้น
ไม่ตายยากด้วยโอ้โหมันจะวางมันจะวางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นในสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแบบนั้นเลยเหรอ ตาย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอะไรจะไปขนาดนั้น
อะไร จังหวะหมอลำนะอันนี้จังหวะหมอลำ
ไอ้นี่ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่
ก็มาดิวะ ก็มาดิวะไอเวน
ว่าแทมเปอร์ไม่ไหว แทมเปอร์ไม่น่า
วู้ฮู้ อะ
เอ้า
เอ้า
เอ้า เฮ้ย
เอ้า
กระโดดมาไม่โดน
เออแล้วทำไมตอนโดดมาไม่โดนวะ งงไหม เกมไอแว่นแม่งดีโคตรๆเลยว่ะ
<chuckles>
เครื่องเสร็จแบบไม่มีเสียงอะไรด้วย
โอ้ผมไปเอาน้ำก่อนดีกว่าถ้าเกิดเล่นแบบนี้ต่อไปคอแห้งแน่
<laughs> เกมไอแว่นมันดีเกินทุกคน กระโดดมาไม่โดนแต่เดินไปเฉยๆโดน คืออะไรวะ จิวตัวขาวมากเลย อะไรมาส่องวะ อ๋อไฟ ตัวโคตรขาว ไอ้เพื่อนคนนี้ช่วยอย่างเดียวเลยวะ อีกคนก็จุกชิบหาย เอ้า ไม่หิวกูด้วย หิวหน่อย เออ เพื่อนคนนี้กลัวเกินนะทุกคน เพื่อนแม่งเดินทั้งเกม เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีแท็บ ตรงไหนไม่มีแท็บบ้างดีกว่า แขวนไหนวะห้องเวีย แล้วทำไมมันเก็บแท็บได้วะสงสัย ข้างล่าง ขึ้นมาไหม ไม่ขึ้น ปั่นแม่ง เนี่ยเพราะไม่มีพักใจเหยียบแท็บเลย เขาไม่ได้กลัวเขาแค่ concentrate กับเกม โอ้โห concentrate เกิน โดนละสโนเทล เขาน่าจะเพิ่งเล่นใหม่ๆเลยเพ4คนนี้ อีกคนนึงแม่งอยู่ไหนวะ อ๋อ ใส่สุดใส่สุด
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ยังก่อนไอ้หนุ่ม เพื่อนเปิดประตู
งกไม้อย่างนั้นอุ้ย
เอาไปตั้งหนึ่งทีไป
ไม่ติด
ฮัชชะ ไม่โดนไอ้น้อง
บ้าไปแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
รออยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
ประตูไหนประตูไหน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> ประตูไหน
อาจจะเป็นหน้านี้อาจจะเป็นหน้านี้ใช่แล้วต้องใช่แน่ๆใช่แล้วใช่แล้ว
ขอร้องเด้อเพื่อนขอร้องเด้อเพื่อน
โอ้ไม่โนวันให้กันโนวันพอดี
ก็มาดิไอเวนไปแล้ว <laughs> เป็นไงทุกคน ไม่มีพักใจรอด
<laughs>
ไม่มีพักใจคือรอดครับผมโอ้โห
อุ้ยมัน add-on แดงมันเป็นเพราะ add-on แดงแน่ๆเลยไม่งั้นผมไม่โดนง่ายขนาดนั้น ต้องใช่
2 ขีดไม่มีพักใจคือ2ขีด3 perk โอ้โห คือแบบโอ้โหทุกคนดูแต้มโอ้โหดูแต่6,000 <laughs> กับดักหมีอะไรวะเนี่ย อ๋อถ้าปลดกับดักแล้วเจ็บใช่ไหม แต่ทำไมมันยังหยิบแท็บได้วะงงไหม
เย่
ทุกคนงงไหม
มันลืมอัพแพดผมบอกแล้วมันลืมอัพแพด
วันพิษณุโลกวะ ฆาตกร ขนาดเพสี่ยังแต้มเยอะกว่าพักใจ
<chuckles>